ไอ้โทนี่ขี้เกียจ
Nei!
โทนี่ขี้เกียจ ไปแช่ข้าวเร็ว
Jeg klarer ikke.
Du klarer ikke hvis du vil. ไป อยากกินก็ต้องหัดทำเองเผื่อไปอยู่คนเดียวใครจะทำให้กินน่ะ เข้าใจป่ะ
Mamma!
โทนี่ เร็ว
Jeg klarer ikke det.
เธอทำได้ ไป เธอแค่ขี้เกียจเฉยๆ ไปเร็ว <laughs> กลางๆแม่
Jeg klarer ikke det.
ไอ้ขี้เกียจเป็นหนุ่มแล้วนั่นแก่ที่เท่าแม่แล้วไป
Nei.
เธอ อยากกินข้าวเหนียวแม่โอ้โหแค่ไปแช่ข้าวไหมลูก
Mamma!
ไปวัดแกทู่แทร่กองนะ เมียวอนเลวัน อัตโพดุคันทอลิดวอมวอมมาวันซอน Ja, står en time. Mer om 39 grader varme, sånn. Det kan du.
Mamma!
ไปเร็ว ไอ้เท่านี้ขี้เกียจเท่านี้ขี้เกียจเท่านี้ขี้เกียจ เป็นหนุ่มแล้วยังจะมาขี้เกียจ
Mm.
แล้วก็จะไปเร็ว เธอไปอยู่คนเดียวใครจะทำให้เธอกินนะ โตจนเป็นหนุ่มแล้ว เท่าไหร่แล้วเนี่ย Hvor gammel er du nå? ฮะ
12.
12 år i hjerne.
Mamma!
<laughs>
Hun lager ris!
เธอไปทำมาแม่สอนเร็วไปลูก มามาสอนเร็ว หัดทำเองทำมั่ง ป๊าป๊ากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆมึงก็ใช้เขาทำกับข้าวทำกินเองเป็นอยู่ ก็ไม่ทำ จะเป็นเทวดาเกินไปแล้วไอ้โทนี่ เวทดูแลเทวดา เร็ว ลุก เวลาคุยสาวนี่ร้องกากกากอยู่ รู้ไหมว่าคุยสาวแปลว่าอะไร
Har du sett Eurojackpot?
<laughs> นายแม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องซื้อลอตเตอรี่
Du må kjøpe det i dag.
<laughs> คือมีอะดอ
300 millioner.
เท่หุนกับมิลิยุนนะนายไอวินดิชฮอเดออนฟลิต
Nei.
นายไอวินดิชฮอ ไอวินฮอไทยลอตเตอรี่
Hva er det da? 50 kroner?
Ja. <laughs> 50 kroner, det er 3005 norsk er det. Kjenner du? Det er mye penger.
ไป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 แช่ข้าวเดี๋ยวมันจะช้าเวลา
Klarer ikke det.
ไปแม่สอน บอกขี้ข้าน <laughs> หน้าแหลม มันหน้าแหลมเลยเนี่ย
Nei!
เนี่ย บักหน้าแหลม ขั้นแขว
Ja.
นะ เอาอีก เนก
Jeg vet ikke.
อย่า
Jo.
เอาใส่ปิดไว้เอาเข้าในตู้ มาล้าง
Jeg klarer ikke.
อยู่มาล้างก่อนเร็ว มาม่าจะสอนเธอจะได้เป็นเอาล้าง
Sånn.
ทำดีๆทำดีๆ
Jeg klarer ikke det.
ใส่เยอะๆล้างเอามือลงไปล้าง สองมือสิวางลง เฮ้ยเก่งเว้ย เก่งใช่ไหม เออล้างดีๆปิดไว้ก่อนน้ำแล้วก็เทออก ขยำ
Hæ?
ขยำ ทำดีๆลูกทำดีๆ
Ja, men jeg Det
อ่ะย่อเทออกทีนี้เท
er, det er altfor kaldt!
เออเทน้ำออกแล้วก็ล้างอีกทีนึง พอซิกทีเดียวข้าวหก ผ้าเช็ดตรงแบงแก่นก็เอาออกมา เคอะหมดแล้วไม่ได้เช็ดเลยนะอ่าง เอาน้ำใส่อีก พอเอาน้ำใส่อีกล้างอีกทีนึง อย่าขี้เกียจอยากกินก็ต้องทำ ปิดน้ำก่อนสิลูก เก่งเก่งเก่ง
Altfor kaldt.
เออคอลก็เธอก็ต้องทำ ล้างดีๆล้างดีๆ เร็วๆไก่แต่น้องบัก เอ้ย บักกระจอ
Det er, det er altfor kaldt.
เออมันไม่คอลดอกเร็ว Du tenkte ikke kald, du gjør som maten.
Ikke Åh.
ล้างดีๆลูกล้างดีๆล้างดีๆโทนี่ ขยำขยำเล็บมาม่ามันจะ เออล็อกเนี่ยมาม่าทำไม่ได้ ทำดีๆ นี่เอาเทเร็วๆล้างดีๆลูก ทำให้มันสะอาดมาม่าล้างตั้ง3 ครั้งนะข้าวอ่ะ เอาเร็วเร็ว เก็บฟอแซน
Det er altfor kaldt.
คอลก็ยังเอามือไป กบตรงนั้นเธอก็อย่าให้มันหกข้าวอ่ะฟอซิกเต อ้าวได้ Open fuktig grader อยากกินไวต้องใส่น้ำร้อน นาย เดี๋ยวเปิดน้ำเอาร้อนกว่านั้นอีก รีบ อย่า
Kom igjen.
อย่าดัน มันไม่ร้อนพอหรอก อย่าได้แล้วเนี่ย วันแต่เอ็น ละฮอนทีมาเอ็นอกฮอน